สวัสดีค่ะพบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วนะคะสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขคนนะจ้า เตรียมตัวไปตลาดนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูตลาดด้วยกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างด้วยจ้าไปตามโตโต้ไปเลยค่ะ ลงมาข้างล่างแล้วเด้อค่ะฝนรินนิดหน่อยนะจ๊ะ อากาศแบบนี้คนไม่ชอบแต่โคโรนาชอบนักแลนะคะคุณขา กำลังเดินไปตลาดเด้อจ้านี่แหละค่ะทางที่กำลังจะไปอยู่นี่ฮะ ข้ามไปฝั่งทางนู้นนะคะซอยนู้นเลยค่ะทางไปตลาดเรานะจ๊ะ แล้วเราก็จะข้ามทางม้าลายไปนี่เลยค่ะ ช่วงนี้ตลาดกระจายไปรอบๆเมืองนะคะ ช่วงนี้เมืองนี้เขาก็กระจายตลาดนัดไปทั่วเมืองนะคะ จะให้คนได้ไม่ได้แออัดกันค่ะรอบๆเมืองไปเลยค่ะกระจัดกระจายค่ะทุกคนค่ะ นี่คือร้านขายชีสของเมืองนี้นะคะ อาหารประจำของคนเนเธอร์แลนด์ก็ส่วนมากก็ชีสก็การ์ดนี่แหละค่ะ Hoi. นี่ค่ะ ร้านผลไม้ประจำกันนะคะ เพราะว่าเรามาเช้าแล้วคนก็ยิ่งมาเช้ากว่าเราอีกนะคะ ร้านขายผักผลไม้เลยค่ะ โซนร้านขายปลาคนก็จะเยอะหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็รอคิวหน่อยนึงค่ะ รถจักรยานยังไม่เยอะมากก็แสดงว่าคนยังไม่แน่นเท่าไหร่เด้อค่ะ ถ้ารถจักรยานแน่นเมื่อไหร่ก็คือคนมาตลาดเยอะมากค่ะ นี่เลยค่ะ การสัญจรไปมาของคนเนเธอร์แลนด์ฮอลแลนด์ก็จะประมาณนี้นะคะ เลือกเอาเลยค่ะจะรถคันไหนยี่ห้อไหนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ